จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 1 กองบังคับการปราบปรามและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่ 2 ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติจับกุมนายภูมิพัฒน์หรืออั้มประเสริฐวิทย์อายุ 42 ปี นายเชษฐ์ชัยหงส์คำอายุ 38 ปี และนางสาวธมลพรรณ์หรือแยมประเสริฐวิทย์อายุ 40 ปี พร้อมของกลางรถซุปเปอร์คาร์ 6 คัน เช่น Lamborghini Ferrari McLaren กระบะ 1 คัน รวม 13 คัน มูลค่ากว่า 200 ล้านบาท รถจักรยานยนต์ 2 คัน ธนบัตรไทยและสกุลเงินต่างประเทศ 42 ล้านบาท นาฬิกาหรูเช่นริชาร์ดมิล ปาเต้ฟิลิป โรเล็ก โอเมก้า จำนวน 8 เรือน กระเป๋าแบรนด์เนม เช่น Hermès หลุยส์วิตตอง 50 ใบ คอมพิวเตอร์ 5 เครื่อง โทรศัพท์มือถือ 18 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร 44 เล่ม บ้านพักหรู 4 หลัง และทรัพย์สินอื่นๆ อีกหลายรายการมูลค่ากว่า 700 ล้านบาท ซึ่งต่อมาเจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้าน ซึ่งเป็นพี่สาวของนายภูมิพัฒน์หรืออั้มประเสริฐวิทย์ที่ถูกดำเนินคดีฟอกเงินเว็บพนัน ยืนยันไม่รู้เรื่องธุรกิจสีเทาของน้องชาย และไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เผยตอนนี้ห่วงสภาพจิตใจแม่และหลานมากกว่า อย่างไรก็ตามพบว่าชาวเน็ตมีการขุดโพสต์เก่าของหมอโอ๋กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น โรงพยาบาลรามาธิบดีที่เคยโพสต์เอาไว้เมื่อช่วงเดือนกันยายน ในประเด็นคำสอน 10 ข้อ สอนลูกให้โตไปไม่โกง แต่ล่าสุดพบว่ามีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับประเด็นที่น้องชายของหมอโอ๋ถูกดำเนินคดีฟอกเงินเว็บพนัน พร้อมกับตั้งคำถามว่าสอนแต่ลูกไม่สอนน้องตัวเองบ้างหรือสอนน้องยังไงให้โกง สงสัยหมอจะลืมสอนน้อง และเข้าใจครับว่าคุณหมอเลี้ยงแต่ลูกไม่ได้เลี้ยงน้อง นอกจากนี้ชาวเน็ตยังได้เข้ามาวิจารณ์กรณีหมอโอ๋เคยล่ายาวกรณีแบนน้องลูกหนังที่ชาวเน็ตอ่านคร่าวๆแล้วจับใจความได้ว่าแม้ทางเพจจะเขียนออกมาว่าไม่สนับสนุนการบูลลี่ แต่ปัญหาเกิดจากปัญหาทางเชิงโครงสร้าง แต่ลึกๆคล้ายจะเห็นด้วยกับการแบนลูกหนัง แต่ไม่อยากออกตัวแรง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ